ไม่ยิ่งใหญ่ไม่แข่งกับใคร ตุ้ยเคท อินดี้ขวัญใจแม่ๆทั้งประเทศ ตุ้ย ทศวรรษ เคท สุรีรัตน์ทำเอาวงการอินดี้แตกตื่นที่คู่จิ้นอินดี้มัธยม ตุ้ยเคท หรือ TK มาแรงแซงทุกโค้งเลยทีเดียว แม้ทั้งคู่ยังไม่เก่งเรื่องร้องลำทำเพลง และยังไม่มีผลงานเพลงออกมาให้ได้ฟังกัน แต่ยังคงมุ่งมั่นฝึกฝนต่อไป และยังคงมีแม่ๆตามทางโซเชียลมากขึ้นเรื่อยๆ โดยตุ้ย ทศวรรษได้โพสต์ข้อความระบุผ่าน Facebook Fanpage ว่า ตุ้ยเคท พวกเราไม่ใช่วงหมอลำ พวกเราไม่ใช่นักร้องที่เสียงดีหรือร้องเพลงเก่ง ไม่ได้มี เอฟ ซี เพราะการร้องเพลงเสียงดี พวกเราเป็นเพียงเด็กทั่วไป ผมเป็นแค่พนักงานรับจ้าง น้องเคทก็เป็นแค่นักเรียน อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจ และรักที่ตัวตนของพวกเราจริงๆ แต่ด้วยมี เอฟ ซี ที่ติดตามคอยสนับสนุน อยากเห็นการแสดงต่างๆ ที่นอกจากการถ่ายคลิป พวกผมและน้องๆ ก็พากันทำกลุ่มปิดเล็กๆ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันต่อไป ไม่ยิ่งใหญ่ไม่แข่งกับใคร เล็กน้อยแต่มีความสุขก็พอ ขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้พวกเรามาเริ่มต้นใหม่ และเดินมาได้จนถึงวันนี้ ขอบคุณน้องเคทที่สู้ไม่ถอย ทุกกำลังใจมากๆเลยครับ นอกจากนี้ตุ้ย ทศวรรษยังคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ดีใจหลายๆครับ เห็นกำลังใจจากแฟนคลับ ผมจะพาน้องๆสู้ต่อไปครับ โดยทั้งคู่ก็ได้ทำการไลฟ์กลุ่มปิดให้แม่ๆได้ติดตามชมกันอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้จะไม่ได้เก่งมากมาย แต่ก็ได้กำลังใจล้นหลามจากแม่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามชมกันเป็นจำนวนมากในทุกๆไลฟ์ และเร็วๆนี้กำลังจะมีไลฟ์กลุ่มปิดใน อี พี ที่ ห้า ต่อเนื่อง เรียกว่าทั้งคู่ก็ตกหัวใจของคนดูไปได้มากเลยทีเดียวครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ